อีกราย แจมชรัฐฐาประกาศแจ้งติดโควิด สิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกในตอนนี้ โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่โอไมครอน ที่ตอนนี้กระจายไปทั่วทั้งประเทศอย่างรวดเร็ว ล่าสุดทางด้านนักร้องนักแสดงสาว แจมชรัฐฐา ที่เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ ได้ออกมาประกาศแจ้งว่าติดโควิด สิบเก้า ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว โดยมีข้อความว่า ตอนนี้แจมยังกลับจากอังกฤษไม่ได้นะคะเพราะผลตรวจก่อนกลับเป็นบวก ทำให้ต้องกักตัวที่อังกฤษต่ออีกตามระยะเวลาที่กำหนด ถ้าหายแล้วจึงจะสามารถออกจากประเทศได้ ตอนนี้มีของมาส่งที่บ้านเป็นของขวัญจากแบรนด์ ลูกค้า สปอนเซอร์ แล้วก็รีวิวต่างๆเยอะมากที่ค้างไว้อยู่ที่บ้าน แจมไม่สามารถแจ้งส่วนตัวได้หมด เพราะกลัวจะตกหล่น เลยขออนุญาตแจ้งทางโพสต์นี้ด้วยนะคะ แจมขอโทษนะคะที่ต้องทำให้รอนาน รวมถึงตารางงานต่างๆ และคิวของกองละคร ตอนนี้ผู้จัดการกำลังจัดการแจ้งไปแล้วนะคะ ต้องขอโทษที่ทำให้ต้องเลื่อน และยกเลิกไปบางส่วนนะคะ นอกจากนี้เธอยังได้โพสต์แคปชั่นว่า ตุยเย่ที่ลอนดอนก่อนกลับค่ะ มาที่นี่ test พี ซี อาร์ หลายรอบมาก เพราะต้องเข้าสนามบอล พอตรวจรอบสุดท้ายก่อนกลับเท่านั้นแหละ รู้เรื่อง นอกจากติดเชื้อก็คือนอยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ไป ก็มีแฟนๆ รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง เข้ามาส่งกำลังใจให้เธอเป็นจำนวนมาก เรียกว่าตอนนี้ทุกๆคนต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี เพราะโควิดนั้นไม่เลือกคน ไม่เลือกเพศ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ